ฮัลโหล photo vlog EP นี้นะครับ เราก็อยู่กับสาวนะเจ๊อิงเจ๊อิงนะฝาก IG ได้ IG อะไรจ๊ะ
<laughs> IG ก็คืออิงเลยอิงอิง
อิงอิง IG อิงอิงสะกดไง
จำไม่ได้
สะกดไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ ก็ location ที่จะมาถ่ายรูปกันใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบมุมมหาชนของช่างภาพไปหลายคน
ใช่
ก็คือ MBK นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มาในแบบว่า New Look ก็คือแบบrenovate ให้ห้างเนี่ยดูมีความทันสมัยมากขึ้น ดูใหม่มากขึ้นนะครับมุมแรกที่เราจะมาถ่ายรูปกันก็จะเป็นมุมแบบตรงแถวสกายวอล์ก ข้างหลังนี้ เห็นไหม ก็คือจะเป็นแบบเก้าอี้สีๆนะครับ colorful หน่อยนะ ก็มีความสดใสเข้ากับเจไหม
<laughs> ก็เข้ากับธีมอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันไปครับ แล้วตรงนี้นะครับเราตรงสกายวอล์กเนี่ยเราสามารถเดินต่อมาที่ข้างๆ MBK ได้ก็เป็นโซนแบบ
ใช่ ใช่เป็นพื้นที่มีให้เดิน
ให้นั่งชิลกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเก้าอี้สีๆเหมือนเดิมแต่ space ตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะ ยาวๆหน่อยแล้วก็แบบเป็นทางแบบ เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆฟุตบาทแบบต่างประเทศอ่ะ
อ่ะ
มีความศิวิไล <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไง นะครับมุมต่อไปนะครับก็เป็นมุมตรงลานหน้าห้างของ MBK ครับมีดองกี้อยู่นะครับโดดเด่นสีเหลืองโดดเด่นเป็นสง่าแล้วก็จะมีลิฟต์แก้วนะครับแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายลิฟต์แก้วยังไงดีเดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไง
ตรงหน้าลิฟต์แก้วเราจะถ่ายให้มีเงาสะท้อนตึกในกระจกนะครับ มันก็จะได้มุมแบบแปลกๆตาหน่อย
ก็คือผมมาอย่างนี้
นี้เราก็เก็บตรง มุมแถวๆรอบๆหน้าห้างหมดละเดี๋ยวไปเก็บมุมข้างในห้างกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงมีตรงไหนบ้าง
ด้านหน้า
ไป
ตรงนี้ก็จะเป็นมุม Meeting Point นะครับ อยู่ตรงชั้น G โซน A มันก็จะให้อารมณ์แบบว่าที่นั่งอัศจรรย์คุมโทนเหลืองดำแบบคูลๆ ถัดมาใกล้ๆกัน อันนี้ก็จะเป็นมุมประชาสัมพันธ์นะครับ เราก็จะขอเพิ่มกิมมิครุ้งวิบวับด้วยแผ่นซีดีมาแปะไว้ตรงหน้าเลนส์กล้อง มุมนี้ก็จะอยู่ตรงแถวแถว Meeting Point เหมือนกันนะครับ มุมคือแบบว่าดีเลย น่ารักมาก
ก่อนจะ go home นะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นชั้นขายกล้องที่ชั้น 5 ก่อนแล้วกันนะ
โอเค
คือสมัยก่อนอ่ะแบบตอนที่พวกของออนไลน์อ่ะมันยังไม่บูมขนาดเนี้ยเวลาเรานึกถึงการซื้อกล้องเนี้ย
ก็ต้อง
MBK คืออันดับต้นๆเลยว่าเฮ้ย
ใช่
จะมาซื้อกล้องเราต้องมา MBK อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบมีร้านให้เลือกทั้งแบบร้านเล็กร้านใหญ่นะครับอย่างร้านใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีแบบเป็น Big Camera นะครับที่ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ กับอีกร้านหนึ่งขอเดินไปก่อนเดี๋ยวไปตรงถ่ายตรงหน้าร้านเขาแล้วกันสภาพเจนี่คือรู้เลยว่าเหนื่อย
ไม่ใช่เหนื่อยนะก็คือยังไม่ได้กินข้าวไหม
ดูออกเลยนะครับ
เออ
กับอีกร้านหนึ่งที่บอกไปก็คือ ร้านโฟโต้ไฟนะฮะ ร้านโฟโต้ไฟร้านต้นไม้ก็คือความเจ๋งของร้านโฟโต้ไฟนี่คือไฮไลท์คือเขาอยู่ตรงที่แบบว่าเขามีบริการล้างเซ็นเซอร์กล้องฟรีนะครับคืออันนี้แบบของดีเลยเรามาใช้บ่อยมากนะครับในการล้างเซ็นเซอร์กล้องฟรีสำหรับ EP นี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะเพราะเหนื่อยมากนางแบบก็หิวมาก <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าครับ บ๊ายบาย